สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนอนในรถ CRV G3 ให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ไปซื้อไม้อัดมาประมาณ สองร้อย กว่าบาท เอ้ย ไม่ใช่ไม้อัดครับ ไม้พาเลทครับ โทษทีครับผม แล้วก็ซื้อเบาะรองนอนมาอย่างนี้ร้อยกว่าบาทครับ จาก Lazada นอนได้สบายครับ หนึ่งท่าน สองท่านก็นอนได้นะครับ ถ้าตัวไม่ใหญ่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม